ทรัพย์สินที่เป็นข้อยกเว้นนะครับในการได้รับความคุ้มครองประกันภัยรถยนต์ครับ มีความเข้าใจผิดของหลาย ๆ ท่านนะครับที่ทำประกันรถยนต์แล้ว คิดว่าถ้าเกิดว่ามีการงัดแงะโจรกรรมขึ้นมาครับทรัพย์สินที่อยู่ในรถครับจะได้รับความคุ้มครองครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าในส่วนเนี้ยครับจะไม่ได้รับความคุ้มครองครับ ยกเว้นว่าท่านครับจะซื้อเพิ่มในส่วนของความคุ้มครองตัวนี้ ซึ่ง 5 อย่างที่ผมจะบอกเนี่ยครับแม้ว่าท่านต้องการจะซื้อเพิ่มครับ แต่ประกันเขาก็ไม่รับครับ เงินทองพระเครื่องอัญมณีครับหรือโบราณวัตถุพวกนี้ครับไม่ได้รับความคุ้มครองครับ 2ครับเทปเครื่องเสียงซีดีครับหรือสัญญาณการขโมยครับ 3 อาวุธต่างๆ หรือระเบิดครับ ครับต้นฉบับสำเนาแผนผังครับไม่ได้ความคุ้มครองครับ สินในความคุ้มครองในฐานะผู้รับฝากทรัพย์ครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยครับในเรื่องของการโจรกรรมครับจะมีประกันครับที่ให้ความคุ้มครองคือประเภท 1 ประเภท 2 พิเศษ และประเภท 2 ครับ นอกนั้นจะไม่ให้ความคุ้มครองเกี่ยวกับกรณีครับ งัดแงะหรือการโจรกรรมครับผมมีข้อสงสัยสามารถสอบถามได้ในเพจ Facebook นะครับ Akangee ตอบโจทย์ประกันภัยครับก็จะนำคำถามของทุกท่านครับมาตอบให้หายข้องใจครับ วันนี้สวัสดีครับ